สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ เริ่มคลิปขึ้นมานี่ให้เห็นหน้าตลาดนะครับตลาดเทศบาลอุบลรัตน์เนาะ อุ้ยร้านขายพลุพี่น้องเอ้ย เลี้ยงคิวกันเลยบางโลกพี่น้องเลี้ยงคิวกันซื้อ ซื้อพลุไปให้ร้านเล่นนะไปห้างไปจุดเนาะมื้อนี้ มื้อแรกนี่เป็น ค่ำคืนนี้แหละนะครับ เขาเอิ้นว่า วันออกพรรษานะเขาจะไปจุดธูปจุดอ่าพลุจุดประทัดจุดดอกไม้ไฟต่างๆบูชา อ่าพระพุทธเจ้าเนาะ คือจังใดพี่น้องผู้ฮู้จัก นะครับจุดอ่ะไปขับรถเบิ่งบรรยากาศในตลาดอุบลรัตน์พี่น้อง เฮ้ยคนมาหลายสิพี่น้อง คนหลายหลาย พี่น้อง คนหลายคักหลายแน่ เนาะโอ้ยเบิ่งพี่น้องโอ้ย ขออภัย ขับรถรถกระลายโอ้ยเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ รถหลายคักเบิ่งดู เบิ่งเบิ่งร้านร้านขายพลุเอา พี่น้องลองเบิ่งนี่นี่เข้าแถวกันนี่เอา พลุประทัดต่างๆไหมครับที่ว่าจุดเบ้ยเบิ่งดูคน นะครับเวลาตอนนี้เวลาห้าโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับ นะครับเบิ่งบัตรเบ้ยเดี๋ยวถ้าเราเบิ่งตลาดว่ามันคึกคักขนาดไหน ยอมรับเลยครับ อ่าหรือว่า Winya พาเที่ยวบ่เคยออกมาเบิ่งจังสี่จักเที่ยงคือใดบุ งามงามงามอ่าออกพรรษาเนาะครับมามาเบิ่งแล้วรู้สึกว่าโอ้ยประทับใจนะครับในในการที่ว่าพี่น้องจับจ่ายใช้สอย นะครับผมว่ามันเป็นสิ่งดี นะครับเห็นเห็นการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนเรา มันบ่งบอกว่า อ่าเงินเงินสะพัดเนาะเงินสะพัดในตลาดนะครับ บ่ว่าร้านค้าร้านขายต่างๆนี่มีคนจับจ่ายใช้สอยเงินไหม แตกต่างกันกับอ่าที่ผ่านๆมานะครับ คนบ่คึกคักสินะครับคนหน่อยๆนะจ่ายแกก็บ่อยากมีเงินจ่ายกันมาครับไปวนเข้าในตลาดเบิ่งจักรอบ นะครับอยู่ในตลาดเทศบาลอุบลรัตน์เนาะในตลาดตลาดสดอุบลรัตน์เนาะ เฮ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งเอานี่คนนี่เอาเบิ่งดิ คนหลายสำใดรถนี่เบิ่งหาจะไม่มีหม่องจอด เลยเก็บมาบรรยากาศไม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งดูโอ้ยจับใจใช้สอย <laughs> แต่ของกินบ่ปานใดพี่น้อง ของกินยังบ่ยังบ่ไอ้ หลายคนยังบ่หลายซ้ำซ้ำซื้อประทัดซื้อไอ้ อันยังกะเขาเอิ้นว่าประ ประทีปต่างๆโคมต่างๆอย่างที่เขามาขายไหมครับ หลายอีหลีคนนี่ได้เข้าแถวเลยเห็นว่าพี่น้องพอเริ่มคลิปมาพี่น้องเห็นเนาะ นะครับเบิ่งดูเขาเข้าออกรถเข้าเข้าออกออก โอ้ย ปิตนายพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูกับข้าวกับน้ำเป็นไงคน โอ้คึกคักพี่น้อง นี่บ่งบอกเลยว่าเศรษฐกิจ ฟื้นตัวแน่นอนแบบนี้นะครับมันเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วลูกหลานหรือว่าผู้เพิ่นไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดหรือ ทางอื่นนะครับจะกลับมาบ้านเนาะก็สิมาฉลอง ออกพรรษาครับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องเนาะครับ เบิ่งดูโอ้ยเบิ่งดูพี่น้องประชาชนเบิ่งดูเฮ้ย นะครับเนาะโอ้รถจนมีหม้องจอด รถก็จะออกได้ง่ายๆบ่เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู ผู้อยากจอดก็อยากจอดอันนี้ขายยังขายไข่ ร้อยเศร้า ขายไข่ร้อยเศร้า ยังนี่น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ ยังนี่ โรตีโรตีอาบัง กาแฟเอากาแฟยังมีเงินกิน เบิ่งดูกับโอ้ว่าสิวนไปอีกรอบนึงบ่วนแล้วครับตลาดอุบลรัตน์ เบิ่งดู โอ้ย นะครับคนยืงยางยืงยาง จับจ่ายใช้สอยเห็นแล้ว ดีใจนะครับดีใจนำพ่อค้าแม่ขายเนาะเห็นแล้วมันเงินมันก็สิหมุนเวียนสะพัดเนาะ เห็นแล้วโอ้ โอ้บ่เข้าไปอีกแล้ววนเข้าไปอีกแล้วครับพี่น้องบ่วนแล้วเอาออกไปพูดเลย นะครับเอา สิวนไปเบิ่งถนนหนทางนำที่ว่าเขาเจ้า ถนนเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เนาะ ถนนที่เขาเจ้าลาดยางใหม่ มันมันช่วงนี้นะครับพี่น้องหันมาให้ระมัดระวังนิดนึงนะ นะครับนะ อ่ะไป เห็นแล้วเนาะครับเห็นคนมาจับจ่ายใช้สอยแม่อุ้ยมันมันมันเป็นตาดีใจนะครับเห็นแล้วเป็นตาดีใจเป็นตา อ่อนซ้อนนำนะครับผู้เขาเจ้าขายของมันก็ มีกำลังใจแม่นบ่ลงทุนลงหยังก็สิมีกำลังใจค้าขายก็สิ แม่นบ่ผู้มาค้าขายก็ได้ขายของมันก็ มีทุนมีหยังแม่นบ่นะครับพี่น้องประชาชนก็ นะครับ โอ้ รถบ่มีไฟโอ้อันตรายพี่น้องเอ้ย วัยรุ่น โอ้ยวัยรุ่นมาแบบมืดตึ๊ดเลยนะครับระวังเด้อครับเด้อเลี้ยวรถ เห็นเห็นแนมไปบ่มีบ่มีไฟแบบเลี้ยวเลยบ่แม่นนี่ครับอันตรายมากครับมันเป็นอึมครึมแล้วมันค่ำเนาะ คันรถฟิล์มเนี่ยนะแห่งสิลำบากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวญาติสิ อ่าติดไฟแดง ตรงพูนเขาเคลื่อนมาลัดเนาะเบิ่งอากาศยามมื้อคืน บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเนาะ กล้องก็ถือว่ามันปรับแสงได้ดีอยู่กล้องตัวนี้นะครับเนาะ นะครับก็ถือว่าปรับได้สวยงาม ครับพูดกันตรงไปพูนเขื่อนนะครับแล้วWinyaสิยูเทิร์นรถตรงนี้นะครับยูเทิร์นกลับรถเข้าไปใน เข้าไปทางบ้านนะครับอ่าเข้าไปทางบ้าน กลับจาก บ้าน Winya พาเที่ยวพุ่นละครับนะอ้าวกลับไปเลย กลับรถแล้วนะครับหันหลังให้ทางเขื่อนอุบลรัตน์แล้วหันหน้าไปทาง พูนละบ้านแล้วครับไปทางอำเภอน้ำพองพุ่นละอ่านลานแล้ว ไปเลยโอ้ยเห็น พี่น้องมาจับจ่ายใช้สอยแล้วมันดีใจโอ้กล่องตัวนี้ยอมรับเลยครับมันขยายภาพได้ดีมากเลย ปรับใส่สีได้ทั้งที่มันมืดเลยเด้ครับนี่เวลาหกโมงแล้วเดี๋ยวนี้เบิ่งดู นะครับ เบิ่งดูตลาดคึกคักรถได้จอดแน่นเอียดนะครับ เห็นแล้วเป็นได้ดีใจนำพ่อค้าแม่ขาย นะครับ แสดงว่าเงินเงิน ออกมาสู่ อ่าออกมาสู่คนหลักหญ้าเนาะคนหลักหญ้านี่เป็นเป็นเป็นคนชั้นที่ใช้เงินที่สุดเลยเด้นะครับคนชั้น ชั้นล่างๆนี่อยู่กินจับจ่ายใช้สอยนี่เบิ่งดู ขนาดค่ำมานี่ยังบ่ทันได้กลับบ้านกลับช่องกันอยู่เบิ่งดูพี่น้อง พี่น้องประชาชนยังจับจ่ายใช้สอยกันแซวแซวอยู่เบิ่งดู ค่ำไปได้ครับหกโมงกว่าเลยนี่หกโมงเลยนี่ ไอ้หน้าหนาวมันสิ อ่านั่นจักหน่อยมันสิมืดเร็วจักหน่อยนะครับนะหน้าหนาวนี่หกโมงนี่มืดตึบแล้วในทางไปอำเภอนะครับ อู้คึกคักนะครับคึกคัก บรรยากาศเอ้าคลิปนี้ก็เทิงอ่าชมบรรยากาศตลาดยามมื้อแลงช่วงอ่า ออกพรรษานะครับเนาะ ก็สิไปติดตามถนนหนทางตรงที่ว่าขยายใหม่เนี่ยมันเป็นจังไดแน่ยามมื้อแลง มัน ค่อนข้างสิเสี่ยงว่าเป็นอันตรายบ่นะครับเนาะ เบิ่งแล้วก็เป็นอันตราย แต่ประตูประตูเมืองนี่โอ้สวยงามครับนะยามคืน ค่ำนี่เลยค่ำแล้วได้ค่ำค่ำแห้งดีครับพี่น้องเนี่ย เบิ่งดูขี้ฟ้าโอ้ฝน ตกเสียว่าคือสร้างแต่นะ <laughs> เอาว่ากันไปจินตนาการไปเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งถนนตรงนั้นนะครับมันเป็นจังไดแน่เนาะไป ว่าแล้วลุยเลยเป็นจังไดแน่ นะครับ นี่ นะครับย่ำย่ำแรงหกโมงกว่าหกโมงหน้าหนาวนี่มืดนะครับเด้อสิบอกให้ หกโมงหน้าหนาวนี่นะครับ กะ ถนนเส้นนี้นะครับ ฝั่งขาเข่าอุบลรัตน์นะ ทางฝั่งเข่าอำเภออุบลรัตน์นี่ เขาเจ้าลาดคอนกรีตแล้วเอ้ยลาดยางแล้วเด้อครับเนี่ยเหลือฝั่งนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากถึงเนี่ยลดความเร็วนี่เพิ่นมีป้ายบอกเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่นี่ นะครับฝากถึงพี่น้องนะครับ อันตรายมากนี่นะครับ โอ้โหมืดตึบเลยนี่ บ่มีไฟเลยครับมากขึ้นนี่ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเด้อ นะครับอืม ตัวนี้กลับรถพร้อม มีกลับรถบานนี่เฮาแล่นอยู่เลนพี่ได้บาน เลนซ้ายสุดนั่นน่ะ อ่าเลนออกจากอำเภอเขื่อนรัตน์นี่ลาดยางอยู่เด้อตอนนี้ครับลาดยางอยู่เด้อ นะครับนี่แบบๆอยู่เด้อนี่เด้อ นะครับให้ระมัดระวังเลยเด้อนี่เด้อ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ ออกพรรษา แต่ว่าอีก สองสามมื้อคงสิแล้วนะครับอาจจะนั่นนี่นี่เพิ่นลาดยางอยู่เห็นบ่ครับนี่นี่ นะครับเพิ่นอาจสิให้แล้วมื้อนี้ล่ะซ่อมเบิ่งเบิ่งดูวันพระวันเจ้าเขาเจ้าก็บ่หยุดเบิ่งดูเขาเจ้าก็สิเร่งเต็มที่ละเนี่ยลาดยางพุดปืออยู่ นะครับให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ขับรถเล่นเล่นตรงขามเฮานั่นเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับก็เรียบร้อยแล้ว ก็บ่ก็บ่ว่ามันเรียบร้อยตีสุมตีเส้นนะครับตีเส้นจราจรบ่ทันตีเส้นเด้ นะครับ เดี๋ยวแล้วมื้อใดสิพาเบิ่งคลิปนี้ก็ได้เก็บสองบรรยากาศมาให้เบิ่ง อ่าเก็บภาพบรรยากาศ พี่น้องอ่า อ่า อ่าชาวเขื่อนอุบลรัตน์เองนะครับเพิ่นก็ มาออกพรรษาน้ำพ่อน้ำแม่ หรือเฮา ก็พาลูกพาหลานไป จุดพลุ บูชานะพระพุทธเจ้านะครับเนาะ นะครับก็เป็นสิ่งดีนะครับ อ่าเฮาก็ เขาเอิ้นว่าสอนให้ลูกให้เต้า หัด ธรรมะธัมโมแม่นบ่เข้าวัดฟังธรรมรู้จักวัดตักว่าเนาะเขาก็ฝึกพยายามฝึกลูกฝึกหลานนำนะครับเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าฮีตสิบสอง คองสิบสี่ ภายในสิบสองเดือนนี่เขาเจ้ามีหยังแน่มีปฏิบัติหยังแน่ งานอีหยังแน่นะครับ ฮีตสิบสองคองสิบสี่ฮีตสิบสองฮีต ข้องรีดประเพณีนั่นแหละนะเขาเจ้าว่าเนาะครับผม นี่นะครับสุดถนนเลยเด้อบาดนี่ เนี่ยมันมันก็สิยากจักหน่อยพี่น้องนะอันตรายนิดนึงนะ อันมาใส่ความเร็วกันระมัดระวังนิดนึงนะฝากถึงพี่น้องที่เข้าเดินทางมา อำเภออุบลรัตน์ให้ระมัดระวังถนนที่กำลังสร้างใหม่กำลังลาดยางใหม่เนาะ ก็ตีเส้นจราจรมาทันตีให้ระมัดระวัง ทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องได้ทราบได้เห็นนำนะครับเพราะว่า อ่า งานก่อสร้างหรืองานขยายถนนมันท่านสำเร็จดีว่าท่านแล้วดีนะ เกิดว่าพี่น้องได้มา เกิดผู้เพิ่นบ่ฮู้ นะครับเพิ่นมาบ่เร็วๆสิอันตรายบ่อยากให้มันเกิดนะครับ ผมก็บ่อยากให้ เอฟ ซี อ่า บ่ บ่อยากให้มันเกิดขึ้นกับ เอฟ ซี กับพี่กับน้องทุกคนนั่นแหละครับนะ สิ่งที่บ่ดีนะครับ อยากให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับอยากให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนสิ่งอันใดบ่ดีก็ ละเลิกไปซะนะครับนะเอาสิ่งดีๆปฏิบัติปฏิบัติตามเอาเฮ็ดเอา บุญกรรมเวรกรรมยังไม่มีอยู่แล้วนะ จังใดเฮา อันใดละได้ละได้เลิกก็เลิกเลิกไปนะครับนะ นะครับมื้อนี้วันพระ ธรรมะเลยเข้าจักหน่อย <laughs> สาธุอนุโมทนาบุญนะครับนะ ครับผม Winya พาเที่ยว ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศโอ้กล้องผมยอมรับว่ากล้องตัวนี้ปรับปรับแสงได้ดีมากทั้งๆที่มืดตึ๊บเลยครับนี่มืดตึ๊บเลยนะ นะครับมืดตึ๊บเลยเนี่ย นะครับกล้องยังจับภาพแจ้งแจ๋วเลยนะครับบรรยากาศเอา เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้กล้องรุ่นนี้ดีครับกล้องกล้องรุ่นนี้ดีมากเลย นะครับ ก็ไปเบิ่งโมเนซ่าดูว่ามีพี่น้องมาพักหลายบ่จุดนั้นมันเป็น อ่ามีที่พักนะครับถึงโมเนซ่า มีหม้องพักพร้อม นะครับแล้วก็ มีร้านอาหารนำสินะครับนะ โอ้หลังหลังออกพรรษาแล้วบุญหลายหลายพี่น้องบุญกฐินบ้านนั่นบ้านนี้นะครับ พอ Winya แล่นรถเนาะแล่นรถเฮ็ดงานนะครับเนาะ ไปเห็นบุญกฐินบ้านนั่นกฐินกฐินสามัคคีหมู่บ้านกฐินอ่าส่วนส่วนส่วนตัวเองก็มีกฐินเฮ็ดหาพ่อแม่เนาะ นะครับอยู่บ้าน Winya เองบ้านพี่บ้านน้องกัน อ่าพี่น้องกันนี่แหละก็เฮ็ดคือกันนะครับ ยากยากบ่ได้ไปซอยเขาเจ้ารถมีหยังเขาจังไปแปะไปซอยเขาเจ้าเอา นี่ครับ เห็นบ่ไฟอลามอยู่ร้าน อาหารโมเนซ่านะครับ นี่ครับมาคือมลาดกระเบิดตาหมองอยู่หมองเที่ยวหมองพักเห็นบ่สวยงามมากเห็นบ่พี่น้อง อ่าเห็นบ่เพียบเลยนะครับมาคืนมาลัดบ่เหงาดอกครับหมองพักหมองเศร้า หมองอยู่หมองกินหมองชอบบ่อืดนะครับ นะครับ อยู่ในเขื่อนก็มีหลายหม่องนะครับมีแต่หม่องเป็นตาเที่ยว ก็ขอเรียนเชิญนะครับผมในฐานะคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดก็ขอเรียนเชิญพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์เบิ่งเด้อครับเด้อกับผม Winya พาเที่ยว เป็นคนขอนแก่นเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละครับนะ นะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องมาเที่ยวมาชมมา ครั้งหนึ่งนะมาเก็บภาพบรรยากาศขึ้นไหว้พระองค์ใหญ่ในภูขาวที่วัดพระบาทภูบันคำ ไปวัดถ้ำพระเจาะวัดเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับแล้วก็ เดินเที่ยวชมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ โอ้ยขึ้นสกายวอล์กคนก็ได้นะครับไม่มองเที่ยวมากมายเลยนะครับอ้าวคลิปนี้มันสิยาวนะพี่น้อง เว้าไปแล้วเว้าไปหลายมันยาวมันยืดเปิดอุบเปิดอุ้มไม่คมเว้าแห่งหลายคลิปนี้ครับมันมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ ครับคลิปหน้าเจอกันไหมสวัสดีครับ โอ้ว่าสิปิดคลิป ครับผมโอ้ มึนมือบ่ทันว่างพี่น้อง ขับรถอยู่พอดีเลยนะครับขับรถอยู่พอดี ว่าสิปิดเขาว่าสิปิดนั่นแหละมันนั่ง สวัสดีครับไปแล้วตั้งมือบัด บ่ทันว่างนะครับจับพวงมาลัยอยู่ลืมไป นะครับเดี๋ยวสิ ปรับกล้องจะเข้ากันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Winya พาเที่ยวนะครับเด้อ นะครับไปเที่ยวใส่มาใส่กัน ลำลำเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนสวัสดีครับ กระผม สวัสดีสองรอบแล้ว